การสาธุชนวุตรบริษัททั้งหลายาำรับเวลานี้ก็เป็นระยะเวลาใกล้ที่จะศึกษารประกรมฐานหรือว่ารับฟังการแนะนำปฏิการปฏิบัติพะกรมฐานแ่่ถ้าว่าก่อนที่จะแนะนำวิธีปฏิบัติพะกรมรมฐานก็จะขอ,อนำมาบุคคลตัวอย่าง ที่ปรากฏมาในพระธรรมบทขุตกิกิกยเมื่อเล่าให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังก่อนเพราะทั้งนี้จะได้เป็นเครื่องศึกษาว่าปฏิปทาของท่านที่ได้บรรลุมรคผลด้วยการอย่างใดอย่างหนึ่งว่าการบรรลุมรคลนั้นย่อมมีการบรรลุไม่เสมอกันอย่างพระเรวัตในเรื่องที่หนึ่ง นี่กล่าวมาแล้วพริวัตอาศัยกายกตานุสติกรรมาฐานเป็นสำคัญนั่นก็คือพิจารณาเห็นญาติของเจ้าสาวซึ่มีอายุร้อยยี่สิบปีมีหลังกงมีผมหงอกมีฟันหลอมีหนังตกละเกิดอาการรังกิจร่างกายเมื่อทราบชัดจากญาติทั้งหลายว่าถ้าเจ้าสาวของท่าน สมัยเมื่อแก่ลงไปยะต้องมีสภาพเช่นนี้ท่านก็เลยลังเกียดไม่มีความปรารถนาใครในการแต่งงานจึงไดแวะก็ไปหาพระที่ข้างบ้านแล้วขอศึกษาพระกรรมฐานตั้งแต่เบื้องต้นถึงปลายโดยย่อเบื้องต้นถึงปลายโดยย่อก็เบื้องต้นก็ได้แก่การระงับอรมพุ่งสั่น ลายก็ได้แก่พิจารณาขันห้าวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราดังนี้เป็นต้นอย่างนี้เขาเรียกว่าศึกษากันโดยย่อแล้วท่านก็หลีกตัวเข้าป่าไปจเจริญพระกรมฐานจนสําเร็จอรหันเป็นพระอรหันต์ปริสัมมิทายานสามารถนิรมิตอะไรต่ออะไรได้ตามความประสงค์ นี่เป็นจริยาของท่านหนึ่งสำหรับบริวัตน้องชายประสารีบุทซึ่งมีอายุเพียงเจ็ดปีสำหรับวันนี้จะนำเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่สำเร็จอร,รหัตผลต่างกันท่านเจ้ยของเรื่องมีนามว่านางปตตาจารา สำหรับเรื่องราวข้านงประตาจารานี้ขอนำเรื่องโดยพิสดารมื่อกล่าวแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทตามสรรมบาลีดังนี้ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธสสเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงประรุพเนนางจาราเทรีเป็นต้นเหตุ เ่เจนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเกชเจดียทรงตัดเป็นรวคาถาโดยย่อ,อว่าโยจะวัสสตังชีเวดังนี้เป็นต้นตามพระบาลีมีใจความว่าดังได้สดับมานามตาจารานั้นได้เป็นทินดาของมหาเศรษฐีผู้มีสมบัติถ,ถึงแปดสิบโกศในกรงสาวตถี แล้วก็มีรูปงามในเวลาที่นางมีอายุได้16บปีมารดาบิดาต้องการจะรักษาเธอไว้ในที่ที่ปลอดภัยยิ่งให้นางอยู่บนปราสาทเจ็ดชั้นคือบนชั้นที่7ถึงเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านกล่าวว่าการระวังรักษาคนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท มันไม่ใช่วัตถุคนมีชีวิตจิตใจตามพระบาลีทิงกล่าวว่าเมื่อวิดามารดารักษาถึงขนาดนั้นนางก็นางก็ยังสมคบคือรักใคร่กับคนใช้คนหนึ่งที่ใกล้ชิดนี่ห้ามกายมันห้ามได้แต่ห้ามใจมันห้ามไม่ได้ <c oughs> เป็นอันว่ามีคนใช้คนหนึ่งที่อยู่ในบ้านของนางรูปร่างหน้าตาดี <c oughs> เป็นคนท่าทางอ่อนน้อมจริยาวาจาไพาระผู้จาอ่อนหวานนางก็เกิดรักคนใช้คนนั้นขึ้นมาในเวลาต่อมาปรากฏว่ามารดาบิดาของนางได้ตกลงกับท่านแต่แก่ของชายคนหนึ่งซึ่งมีชาติมีสกูลเสมอกันยกให้เขาโดยที่ผู้ใหญ่เห็นสมควร แล้วก็กำหนดทำการวิวาคือกำหนดวันแต่งงานขั้นเมื่อถึงวันวิวาคือวันแต่งงานใกล้เข้ามานางจะงได้พูดกับคนรับใช้นั้นว่าฉันได้ยินข่าวว่ามารดากับิดาของฉันยกฉันให้แก่คนในตระกูลชื่อโน้นก็ในเวลาที่ไม่ชาน,นี้ฉันก็จะต้องแต่งงาน เมื่อแต่งงานแล้วฉันก็ไปอยู่ในบ้านผัวคุณฉันตัวท่านเองในระหว่างเราทั้งสองคนจะมีระความรักกันมากสักเพียงใดก็ตามทีถึงแม้ว่าท่านจะไปหาฉันถือของกำนันคือเครื่องบรรณาการไปเพื่อฉันท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ฉันได้ถ้าหากว่าเธอหรือว่าท่านมีความรักฉันจริงๆ ก็จงพาฉันหนีไปเสียในทางใดทางหนึ่งในเวลานี้ก็แล้วกันถ้าเวลานี้ไม่จัดการก็เป็นอันว่าโอกาสของเราจะหมดไปในวันหน้าไม่มีโอกาสเมื่อคนรับใช้คนนั้นความจริงไม่ใช่รักกันเฉยๆเธอได้มีโอกาสร่วมรักเป็นในฐานะสามีพรัรยากันรับๆอยู่แล้วเรงยได้รับปากวันดีละนางผู้จเจริญ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะไปยืนอยู่ที่ในที่ประตูเมืองด้านทางตามทิศใดทิศหนึ่งตามที่ตกลงกันไว้ในเวลาเช้าตรู <c oughs> น่น้าขอเธอจงออกไปด้วยใดอบัยอย่างใดยอย่างหนึ่งไปหาฉันที่นั้นเป็นนั้นว่ามาถึงวันนัดหมายกันแล้วเขาก็ไปกันตามนั้นชายหนุม่มก็ไปคอยอยู่ ฝ่ายว่าทิดาเขาถมหาเศรษฐีซึ่งมีนามว่าะตาจาราในเวลากลางคืนเข้านอนเธอก็ห่มผ้าปอนๆคือผ้าเก่าก็จะยายผมให้ยุ่งเอารำมาทาร่างกายเอารำด้วยเอารำเนี่มาทาตัวซะให้ให้ผิวมันคำวุขมอม ในเวลาเช้ามืดจึงได้ถือหมอดน้ำออกจากเรือนทำทีเหมืนว่าพวกทาสีจะไปทำงานแล้วก็ได้ไปในที่นัดหมายกันไว้ในเวลาเช้าตรู่สำหรับคนรับใช้นั้นผ่านนางไปไกลแล้วสำเร็จการอาศัยอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งหรือว่าเข้าไปในป่า ว่าอยู่ในป่าที่อยู่ในเมืองไม่ได้มีความจริงขึ้นชื่อว่าความรักพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนที่จะแต่งงานกันมันมีเหตุสองประการด้วยกันหนึ่งปเุเพสนิวาสเฮยเป็นสามีพัญญาร่วมกันมาในชาติก่อนนี้อย่างหนึ่งจะเรื่องคุโคโคศกเศรษฐี ในเรือการหนึ่งก็อาศัยอยู่ความใกล้ชิดสิ่งกันและกันเป็นเหตุเห็นใจซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็รักกันแต่งงานกันได้เนเธอเข้าไปในป่าแล้วก็ปลูกกระท่อมเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งไถนาในป่านั้นแล้วก็นำฟืนบ้างนำผักบ้างเอาไปขายปายลูกมหาเศรษฐี ก็ถือหม้อน้ำมาแล้วก็ทำกิจมีการํำข้าวหุงข้าวเป็นต้นมีความจริงรักกันแค่อย่างเดียวเรื่องฐานะไม่มีความสำคัญเธอไม่เคยทำงานได้ตนเองอยู่บ้านมีคนรับใช้แต่เมื่อมาอยู่กันตามลำพังเธอก็ทำได้ทำงานทุกอย่างได้แต่ใจของเธอมีความสุขก็ได้อยู่กับคนที่เธอรัก ก็เสวยผลในความรักของตนที่รักคนรับใช้ในเวลานั้นทตานปรากฏว่านางตั้งคันขึ้นแล้วเมื่อเวลาที่มีคันแก่นางจิงได้อ้อนวอนสาไม่ว่าไอ้ที่หมู่บ้านนี้นะ่ะใครๆที่อยู่ประการะเรามันก็ไม่มีไม่มีญาติไม่มีพี่น้องที่ไหนตามธรรมดามันดาบิดาเนี่ย ยังเป็นคนใจอ่อนโยนในบททั้งหลายดังนั้นขอท่านจยนนำฉันไปยัยสานักเขาวีดามาันดาเถิดฉันจะไปคลอดบุตรที่บ้านแม่บ้านพอ่อยังไงไงท่านก็ไม่ฆ่าฉันท่านสามีก็คัดค้านว่านางเขาเจริญนี่เจ้าพูดอะไรมันดาบิดาของเจ้านะ่ะเห็นเจ้าคงจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ว่าเวลาเห็นฉันเข้าสิดีไม่ดีฉันอาจจะต้องตายหรืออาจจะต้องถูกทรมานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพราะว่าขโมยลูกสาวของท่านมาขโมยก็ไม่ใช่ขโมยยามปกติก็เวลาใกล้จะแต่งงานอยู่แล้วขโมยมาด้วยอย่างนี้ฉันไปไม่ได้เว่าน,นางอ้อนวอนแล้วแล้วแล้วแต่ว่าสามีก็ไม่ยอม ในเมื่อน,นางไม่รับความยินยอมจากสามีปรากฏว่าในเวลาที่สามีไปป่าในวันหนึ่งสามีเข้าป่าเธอจึงเรียกบุคคลผู้คุ้นเคยคือบ้านใกล้ๆมาและก็สั่งเพราะว่าถ้าสามีคุณฉันกลับมาจากป่าถามว่าฉันไปไหนขอบรรดาพวกท่านนัหลายเพิ่งบอกว่าฉันไปสู่ตระกูลของตน เมื่อนางสั่งคนข้างบ้านแล้วจึงได้ปิดประตูเรือนเรียบเรียบร้อยแล้วแล้วก็หลีกไปจากบ้านแล้วออกเดินทางไปฝ่ายท่านสามีกลับมาจากป่าไม่เห็นพัญญาจึงได้ถามคนบ้านใกล้เรือนเคียงผู้คุ้นเคยกันเมื่อได้รับทราบว่าเวลานี้พัญญาตั้งใจจะไปบ้านจึงได้ติดตามไปได้คิดว่า เราจะขอให้นางกลับเมื่อพบนางแล้วจึงได้อ้อนวอนด้วยประการต่างๆนางก็ไม่ยอมกลับเพราะตั้งใจจะไปคลอดบทที่บ้านนี่เป็นประเพณีของพราหม์ในเวลานั้นเองขณะที่กําลังอ้อนวอนกันอยู่ท่านกล่าวว่าลมกรรม,รรมชีวาดที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าลมเบ่งมันก็เกิดปั่นป่วนขึ้นในท้องของนาง นางเต้เข้าไประหว่างพุ่มไม้แห่งหนึ่งไี่พูดกับสามีว่านายลมกรรมกรรมะเชียววาดของฉันมันปั่นป่วนขึ้นแล้วไอ้ลมกรรมะเชียววาดนี่ก็คือลมเบง่งมันนางถูกลมเบง่งมันเกิดขึ้นทุกเวทนามันก็เกิดขึ้นหนักนอนกลิ้งนอนเกลือกอยู่ในพื้นแผ่นดิน ที่ตอนนี้คนที่เขาเจ็บท้องมันมีอาการเป็นยังไงอจะมาไม่เคยรู้เรื่องกันด้วยทีนะไม่เคยเจ็บท้องทางที่ดีก็ไปถามพวกผู้หญิงที่เเคยมีลูกก็แล้วกันเวลาเจ็บท้องเวลาที่ลูกมันจะออกมันเกิดทุกขเวทนาขนาดไหนขณะที่นางกลิ้งเกลือยอยู่นั้นเด็กมันก็คลอดออกมาโดยไม่ต้องมีหมอต้องแย่ยัก็ดีเหมือนกัน เป็นอันว่ามเดกทอาขึ้นมาแล้วเขาทั้งสองจึงหาหรือกันว่าการที่จะไปสู่เรืนอนคตรดิกรลนนั่นก็มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะการจะไปที่นั่นก็มีความประสงค์อย่างเดียวจะไปลอดบทที่นั่นเวลานี้บทปุตยก็คลอดแล้วจึงได้ตกลงกลับมาบ้านโดยสามีสมัยการอยู่กันต่อไป ในพระบาลีเตงกล่าวว่าในสมัยต่อมาอีกนางก็ตั้งคันขันอีกเป็นวาระที่สองนางเป็นผู้มีคันแก่แล้วก็ได้อ้อนวอนสามีเหมือนก็บครั้งที่แล้วแต่ว่าสามีก็ไม่ยอมตามเดิมนางเมื่อเวลาที่สามีไม่อยู่เข้าไปในป่านางจะได้อุ้มบุตรคนเดิมด้วยเ,ยเอล แล้วก็พาท้องกำลังใหญ่นะนะั่แหละเดินออกจากบ้านไปกรใีการต่อมาปรากฏว่าสามีก็ติดตามไปพบกันในระหว่างทางชักชวนให้เธอกลับเป็นอันว่าเวลานั้นเมื่อเขาทั้งสองอยังเดินเดินอยู่แล้วก็อ้อนวอนกันอยู่ท่านกล่าวว่ามหาเมฆก็ไม่ใช่ฤดูการที่จะเกิดฝนก็บังเกิดขึ้น ความจริงมันเป็นฤดูแรงฝนไม่น่าจะตกฝนก็ตกฝนเม่ตกก็ตั้งขึ้นอย่างหนักท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเมฆมีท่อทานตกลงมาหมายความว่าฝนมันตกใหญ่ตกอย่างหนักสายฟ้าก็แลบรากฏว่าโดยรอบๆมันมืดไปหมดน้ำก็เต็มไปหมด และดูฟ้ากันแลบแบบปราบเสียงดังฟ้าดังฟินครันน่ากลัวคล้ายๆกับว่าจะทำลายลงได้เธอทั้งสองให้พินนาศไปเวิอมนาจแห่งเมฆในขณะเวลาเดียวกันนั่นเองรากฏว่าลมกบมะเชววายเคือลมเบ่งก็เกิดขึ้นกับนางอีกนางยังได้เรียกสามีมาวันนายลมกบมะเชววาของฉันมันปั่นป่วนขึ้นแล้ว ฉันไม่อาจจะทนต่อไปได้แล้วก็ไม่อาจจะเดินต่อไปได้ขอท่านยังรู้สถานที่ที่ฉันจะพึงคลอดบุตรว่าสถานที่ไหนฝนมันไม่รดเปียกแล้วก็เหนือกันน้ำฝนที่มันหลั่งไหลมาเวลานี้ขอท่านโปรดหาที่ที่นั่นให้ฉันได้เถิดฝ่ายสามีที่มีมีดอยู่ในมือ ก็เ,เดินดูไปตรวจข้าโนนบ้างคานนี้บ้างเห็นพุ่มไม้ซึ่งเกิดอยู่บนจอมปลวกแห่งหนึ่งเห็นว่าที่นี่เป็นที่เหมาะบนปลวกสูงน้ำฝนไม่สามารถจะไหลท่วมมาต้นไม้ก็เป็นพุ่มอาศัยเชิงเงือปลวกที่มันจะงอยปลวกยอดปลวกที่มันมันเงือเชืง้อเงือ,อกมาสามารถจะบังฝนได้จึงได้เริ่มตัดไม้ในในเวลานั้น ในขณะเดียวกันแต่กล่าวว่างูตัวที่มีพิษร้ายได้กัดมันก็รั้วออกมาจากจอมเพราะมันหนีผลไม่กันออกมาแล้วมันก็กัดเขาสามีเขานาใบาตาจาราลงไปถึงกัความนาดนั้น <c oughs> ปรากฏว่าสรีระของเขามีสีเขียวดังกับเปลวไฟที่จะตั้งขึ้นในภายในนั้นไว้ความ มันมีสีไปหนังขขาตัวมีผิวไหม้พระพิษกขโนูมมันร้ายเธอก็ล้มลงแล้วขาดใจตายที่นั้นฝ่ายพัญญาคือประตาจารายืนคอยสามีอยู่ฝนก็ตกหนักไอ้ลมกรรมมชวาดลมเบ่งเมื่อเกิดท้องมันก็ปวดสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส มองดูทางมาของสาม,มีว่าสาม,มีของเราไปทางนี้เมื่อไรเขาจะมาสักทีมองเท่าไรเท่าไรก็ไม่เห็นเขาเวลานั้นการคลอดบุตรมันก็เกิดขึ้นนางก็คลอดบุตรคนเดียวเป็นนั้นว่าทารกทั้งสองทนความหนาวเหนหนาของลมและฝนไม่ได้ก็ร้องไห้ลั่นนางที่เอาเด็กทั้งสองคนนั้นไว้ในระหว่างอก หมายความว่าเอาท้องใน,นระหว่างท้องแล้วนางก็ยืนสองเอาอีกแขนนี่สองแขนเท้าลงไปกับพื้นเป็นน่นาไปยืนยืนคร่อมลูกทั้งสองเข้าไว้เพื่อต้องการจะให้ไม่ให้ลูกทั้งสองไม่ถูกน้ําฝนที่มันตกลงมาจากฟ้าแต่ถ้าว่าจนน้ําฝนที่มันไหลลงมากับพื้นี่มันถูกลูก ตามพระบาลีทิ้งกล่าวว่าร่างกายของลูกทั้งสิ้นเป็นไปเหมือนกับใบไม้เหลืองไอ้คำว่าใบไม้เหลืองเนี่ยตัวมันซีดก็้มันหนาวจัดความจริงมันน่าจะตายที่เวลากขางคืนท่านแม่คนหนักรลอดบุตรเสียเลือดเสียน้ำเสียกําลังลูกคนเล็กทั้งสองคนลูกคนใหม่ออกใหม่ดีสุด น้ำก็ท่วมฝนก็ตกตลอดคืนลองคิดดูท่านพุทธบริษัทว่าการมีลูกมีเต้ามีผัวนี่มันลำบากสักขนาดไหนเป็นว่าสามีไปก็หายไปไปเห็นกลับมาทุกขเวทนาก็็เบียดเบียนใจของนางหนักขึ้นร่างกายก็หนาวสงสารลูกเขสงสารสงสารตัวก็สงสารมองเห็นผัวก็ไม่มา คืนยิงรุ่งมาดีนอนตั้งท่ายองโยยองยกเอาร่างกายเป็นร่มบางฝนสําหรับโรคคือยู่อย่างนั้นเมื่อเวลารุ่งสว่างนางจึิงได้อุ้มบุตรคนหนึ่งซึ่งมีสีเหมือนกับชิ้นเนื้อคือบุตรคนเล็กใส,สเ่เสอลแล้วก็จูงบุตรคนโตด้วยนิ้วมือแล้วกล่าวว่านี่พ่อจะมาเถิดพ่อ พ่อองเจ้าเนี่ยเขาเดินมาในทางนี้ไปดูทีแล้ว่าเวลานี้พ่อของเจ้าอยู่ที่ไหนนางก็พาลูกน้อย,นอยคนหนึ่งพาจูงเดินไปคนหนึ่งก็อุ้มไปไปทางที่สามีไปเมื่อตอนเย็นก็นักไปถึงที่สามีที่นอนตายอยู่นางก็เห็นว่าสามีของนางล้มลงตายบนจอมปลวก ร่างกายมีสีเขียวตัวแข็งกระด้างน,นางเสียใจร้องไห้รำพันว่าพาออาศัยเราสามีของเราจึงตายในวันทางเปลี่ยวเป็นนั้นว่าตอนนี้ทุกเวทนาบีบคั้นนางอย่างหนักในขณะนั้นเองนางแดนติงได้ตัดสินใจว่าเวลานี้สามีของเราก็ตายแล้วที่พึ่งไม่มี เห็นจะต้องมีพิดาแลมมารดาเป็นที่พึ่งตอนนี้ต้องเดินทางกลับบ้านกันแน่ทำยังไงยังไงพ่อแม่จะตีจะฆ่าจะด่าจะว่าก็ยอมทุกอย่างหมดทางแล้วฉะนั้นนางแก้วจึงได้เดินทางหวังจะไปบ้านขณะที่เดินทางไปมันก็มีแม่น้ําขวางหน้าอยู่แม่น้ำหนึ่งความจริงแม่น้าแม่น้านี้มันไม่มันไม่ลึกแต่มันกว้าง แม่น้ำอันนี้ชื่อว่าแม่น้ำอาชิระวดีที่เต็มไปด้วยน้ํามีประมาณไอ้น้ำเนี่ยมีประมาณสูงเพียงเขาแต่ว่าในที่บางแห่งก็มีสูงเพียงนมก็ไม่ลึกนักทั้งนี้ก็เพราะว่าฝนที่ตกตลอดคืนอย่างลุ่งทําให้น้ําในแม่น้ํามากขึ้นมาปกติน้ําในแม่น้ํานี่มันจะน้อยแต่ว่าไอ้แม่น้ําในป่าเนี่ยมันเป็นต้นน้ํา ผลต่เอเตี้งกล่าวติงคิดในใจว่าน้ํานี้ไม่อาจทีเ่เราไม่สามารถที่จะนําบุตรของเราทั้งสองคนนี้ข้ามไปได้พร้อมกันเพราะว่าตนเป็นคนที่มีความรู้อ่อนที่เรียกว่าความรู้อ่อนเพราะว่าไม่เคยลำบากระบนมาเลยเป็นลูกเศรษฐีมีหน้าที่ใช้เขาอย่างเดียว ในเรื่องการมีลูกมีเต้านี้ก็ไม่เคยลำบากขนาดนี้นางจึงเอาบุตรคนใหญ่วางไว้ฝั่งนี้แล้วก็บุตรคนเล็กอุ้มข้ามฝั่งไปวางไว้ฝั่งโน้นนี่ความจริงจะไปพร้อมกันก็ได้แล้วก็หนาที่อุ้มคนหลุกบุตรคนเล็กไปวางไว้ฝั่งโน้นแล้วก็กนหนาที่วางก็เอาใบไม้มาปูไล่เขาแล้วก็วางลูกไว้ให้นอนบนใบไม้ คิดว่าเราจะกลับไปรับพูดรับลูกคนใหญ่แต่ก็เธอก็มีความห่วงใยลูกคนเล็กเดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่อย่างนั้นในเวลาที่นางเดินมาถึงกลางแม่น้ำในเวลาเดียวกันนั้นก็ปรากฏว่ามีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินมาในอากาศเห็นลูกชายคนเล็กคนเล็กของนางเข้าก็คิดว่าก่อนเนื้อ ยิงได้โฉบลงมาแจากากดศได้วยมีความสําคัญไว้ชิ้นเนื้อชี้นนี่มันใหญ่จริงๆน่ากินเหลือเกินนางไม่เห็นเฉียวเยียวเฉียว,วโฉบลงมาอย่างนั้นเพื่อต้องการบุตรนางยังได้ยกมือทั้งสองขึ้นร้องเสียงดังจะส่งเสียงดังเพื่อไลน่นกเยว่ไม่ได้ยินเสียงนางนั้นเลยเพราะมันตั้งใจจะกินและเวลาที่มันก็กลกัน จิงได้เฉียวเอาเด็ดบินขึ้นไปสู่อรากาศลูกคนเล็กไปแล้วหนึ่งคนเ่็นกล่าวว่าลูกโขลูกคนโตที่ยืนอยู่ฝั่งนี้ได้ยินเสียงมันดายกมือยกไม้อมสองข้างได้ยินเสียงดังอย่างนั้นที่กลางแม่น้ำก็คิดว่าแม่จะแม่เรียกให้ตัวไปหาเร็วๆจิงได้โดดจากน้ำจิงได้โดดลงไปในน้ำจะไปหาแม่แต่ก็ถูกน้ำพัดไป ไหลไปตามกระแสน้ำอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อน้ำพัดเด็กลูกชายคนใหญ่ไปลูกชายคนเล็กก็ถูกนกจับไปเรื่องราวจะเป็นยังไงสำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่ากับบรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟังเสร็จแล้วก็ว่าการเวลาไม่อํานวยสำหรับต่อนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อฟังเรื่องราวของมาหาสฏิปทานาสุรในข้อที่เรียกว่านวสีต่อไป